สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel จ้ากลับมาอีกแล้ว กับช่วง Watch Why อวยเมน
ง่าย อืม
บอกเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของ Watch อวยเมนที่ไม่ใช่การ phone in แต่เป็นการมานั่งอยู่ตรงนี้
นะ
เพราะมันใกล้ตัวฉันมากไง
ใช่
ซึ่งน้องไม้เคยได้ชิมลางกับ Watch Why อวยเมน EP ก่อนไปแล้ว
อืมอืม
ที่แบบพี่วอโทรมาอวยเพิร์ดตอนนั้น
มาเปิดใช
ก็น่าจะพอจะ
่
get feel คือจริงๆช่วงเนี้ยไม่มีอะไรเลยทุกคน แล้วคือเราอะสนิทกับไม้ใช่ไหม
อืม
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่อ้อมทำคลิปกับน้องไม้มาเยอะมากๆ แล้วก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าไม้เมนใครจริงๆไม้อะชื่นชอบศิลปินหลายคนมากๆทุกคน
ใช่ หลายวงมาก
แล้วก็หลายวงการมากๆด้วยเนาะ
จริง
ชอบเยอะอะแต่ว่า
เยอะมาก
จะมีเขาเรียกว่า number one
เมนวัน มันเป็น someone someday อะอุ๊ย oh sorry ทุกคน
มันเป็นเหนือเมน
ใช
ที่แปลว่าที่หนึ่งตลอดกาลตลอดไปของไม้
่ จริง
ซึ่งทุกคนเห็นจากชื่อคลิปแล้ว แล้วก็น่าจะเห็นจากบรรดาของที่บอกเลยว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเดียวเท่านั้น
จริง
น้อยมากๆยกมาไม่หมด
ยกมาไม่หมด
แล้วก็วางในเฟรมไม่หมดอยู่หลังกล้องอีกเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนก็คือน้องกร
จริง
PROXIE
ใช่แล้วกรวรรณไพโรจน์นั่นเองทุกคน
ซึ่งบอกเลยว่าเยไมคือ crazy love ครับ crazy love
จริง
พี่อ้อมรู้ว่าไม้ชอบกรตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันเลยเพราะว่าไม้มี
จริง
item เกี่ยวกับกรเยอะมากๆแล้วก็คือพอเรามาคุยกันมากขึ้นเรารู้ว่าเราชอบ
เยอะมาก
PROXIE ด้วยกันทั้งคู่อ่ะ
ใช่
ก็แบบเฮีย
เราก็ <laughs> เวอร์มาก
จริงวะเนี่ย จริงเหรอเธอชอบใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็ทำให้เรายิ่งสนิทกันมากขึ้น
จริง
นี่ขอย้อนมานิดนึงว่า
อืม
ทำไมไม้ถึงมารู้จักกรหรือว่าจำได้ไหมว่ารู้จักกรจากแบบเพลงแรก title แรกหรือรู้จักยังไงอะไรเงี้ย
คือ มันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ PROXIE ยังไม่ได้วิวเลยพี่อ้อมคือแบบตั้งแต่รายการ
เออ อืม อ๋อมันมีรายการ
The Butter แต่เราไม่ได้ดูแบบทุกตอนหรอกเพราะสมัยก่อนนะที่เราเพราะมันเรายังเรียนอยู่ด้วยเนอะเราก็ยังไม่ได้ติดตามแล้ววงการ
อ่ะ อืมอืมอืม
T-Pop มันยังไม่ได้บูมขนาดเหมือนตอนเนี้ยทุกคนคือแบบเราก็เห็นมาคร่าวๆและตอนนั้นน้องเด็กมากเพิ่งสิบเท่าไหร่เองนี่แหละแล้วน้องหน้าตาน้องก็ยังไม่ได้แบบโตเต็มวัยอ่ะทุกคน
เออ อืม อืม
มันก็เลยแบบยังไม่ได้อะไรมากก็มาจนน้องเดบิวต์เมื่อ2ปีที่แล้วที่เพลง Crazy Love เราได้ฟังเพลงแต่เราก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสว่าเด็กวนคนนี้วงอะไรแต่ที่เรามาเจอ
อืม
PROXIE แบบเต็มเต็มครั้งแรกคือ Oct to Pop ปีแรกที่จัดที่ราชมัง
อืม อืม
ทุกคนแล้วเพลงเหมือนเพลงคนไม่คุยเพิ่งปล่อยแล้วมันกำลังดังมากเราก็ไปกับพี่เราอีกคนหนึ่งที่แบบเนี้ยที่เราสนิทเราไปถึงเราก็มองว่าอีเด็กวงนี้มันคือวงอะไร เพราะตอนนั้น T-Pop ก็กำลังจะมาแล้วแบบน้องแต่งตัวเหมือนเป็นสีสันนะถ้าจำไม่ผิดอะแบบมีชุดเขียวชุดส้มชุดอะไรเหมือนตาม
อืม อ่า
character สีตัวเองอะเราก็มองเอ๊ะวงนี้คือวงอะไรแล้วทีเนี้ยน้องมันยังไม่ได้ดังมากคือน้องจะเล่นช่วงแบบบ่ายๆก่อนเข้าเย็นอะ
อืมอืม ครับเปิดเปิดหน่อยเออ
ใช่เป็นวงเปิดเราก็แบบเอ้ยน่าสนใจแล้วเพลงมันดีด้วยอะไรเงี้ย
อืม perform ดีด้วย
เรากลับใช่เรากลับมาเราก็เลยแบบมาหาข้อมูลว่าเด็กวงนี้วงอะไรอะไรเงี้ยเราจะได้แบบเสพเสพไป จนไปกระทั่งแบบโอ้เป็นวง PROXIE มี6คนมีอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ตามดูเรื่อยๆตามดูเพลงน้องเรื่อยๆเล่น
อืม
challenge น้องต่างๆตั้งแต่คนไม่คุยที่ดังมากๆ mass มากๆในช่วงนั้นนะทุกคน
แมจริงๆครับ
แล้วก็ติดตามมาตลอดติดตาม PROXIE มาตลอดตอนแรกยังไม่ได้ปัก
อืม
main ก็คือชอบทั้งวง main ทั้งหมดเลยทุกคนใช่
อืม คีบวง
keep วงไปก่อนจนเราได้มาเห็นแบบตอนน้องไปออกงานต่างๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า คนนี้มัน shine สำหรับเราอะทุกคนมันรู้สึกว่ามันโดดเด่น
อืม
และเราก็เพิ่งมาสังเกตตัวเองว่าเราอะชอบคนใส่แว่นและชอบคนมีรักยิ้ม
อืม
คือแบบตอนแรก
มันถูกทั้งหมด
ใช่มันถูกทั้งหมดอะทุกคนพอเป็นเด็กเด็กแว่นที่แบบดูแบบ hot nerd หน่อยๆแล้วพอ
อืม
ชุดบางชุดที่มันเห็นแล้วมันเข้าตาเราเราชอบคนแบบแต่งตัวมี
เออ
taste อะทุกคน
จริงจริงจริง
แล้วกรชอบแต่งตัวแบบแปลกๆทุกคนมันเป็นไลฟ์สไตล์ของกรแหละที่มันจะแปลกๆหน่อยแต่เรารู้สึกว่าเขาแต่งแล้วเขาดูดีจังเขาเอาอยู่อ่ะทุกคนเขาเอาอยู่มากๆเลยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้น่าสนใจมากๆเลยเราก็เริ่มเสพติดกรมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็แบบตามดูไลฟ์สไตล์ของเขาเรื่อยๆว่าเขา
อืมเข้ากับเขา อืม อืม
มาจากไหนเรียนอะไรทำอะไรอยู่แล้วจนปัจจุบันเนี้ยเขาก็แบบ
เออ ซึ่งบอกเลยว่ากรเองก็เป็นไอดอลคนหนึ่งเลยที่แบบ
เติบโตมา ใช่
น่าจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างแรงบันดาลใจให้แฟนคลับ
มันใจมากๆทุกคน
เนาะเพราะว่าแบบน้องเรียนหมอด้วยอายุแค่นี้เองแต่แบบเป็นไอดอลได้แล้วอะอืม
ใช่ จริงทุกคนคือแบบ story ถ้าทำสมมุติว่าคนที่ติดตาม PROXIE อ่ะน่าจะรู้ story ก่อนในระดับหนึ่งแล้วที่แบบกรอยู่แค่กับพ่อแล้วก็น้องหมาแล้วก็กับย่าเนาะแล้วส่วนแม่กรนะเสียไปตั้งแต่กรยังเด็กแล้วกรเลยแบบมีเหมือน
อืม ครับ
passion ในการเรียนหมอเพื่ออยากจะดูแลคนอะไรเงี้ยทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันเก่งจังเลยวะมันเป็น
อืม อืม
ทั้งศิลปินเป็นทั้งคนเรียนหมอเป็นเด็กเรียนหมอเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่า โหมันมากกับเด็กคนหนึ่งที่ทำเนาะเพราะ
แล้วทำได้ดีด้วย
ทำได้ดีทุกอย่างอ่ะทุกคนในทุก part ของตัวกรเองอ่ะไม่ว่าจะเป็นทางดนตรีเองทางการเป็นศิลปินเองหรือการทั้ง
จริง อืม
การใช้ชีวิตของตัวเองอ่ะทำได้ดีทุกทาง
เนาะ เออ นี่ก็เสริมน้องไม้เลยคือเราอะติ่ง PROXIE แบบ keep วงมาตลอดเหมือนกัน
ใช่
จนได้ไปดูการแสดง <laughs> จนได้ไปเห็นกับตา
<laughs> เห็นตาจริงทุกคน
<laughs> แล้วก็แบบเฮีย ทำไมแบบมันชายอย่างนี้วะ เราโดนตกหนักๆมากๆเลยของ
อืม
PROXIE คือสองคนคือกรกับวิกเตอร์เนี่ยแหละทุกคนคือแบบอาการหนักมากก็บอกว่ามึงกูเข้าใจละว่าทำไม
อืม วิกเตอร์ใช่ <laughs> จริง
มึงแบบโดนตกมากต้องบอกว่า พี่เตยอ่ะที่เป็นช่องวัดวายก็เมนกรแล้วคือแบบหนักเหมือนกันเธอแบบ
อืม อืม
เราเข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงชอบกรเพราะว่า
จริง
มันเคยมีครั้งหนึ่งที่กรมาเต้นอยู่ตรงหน้าเลยเขาเจอแล้วไม่รู้ว่ามาแล้วก็หิ้วกลับมาแล้วก็แบบ
ใช่ ก่อนแล้ว
อย่างงี้
อย่างเงี้ยทุกคน
เออคือเราเลยรู้สึกว่าเขา เวลาเขาอยู่บนเวทีหรือเขา on stage นั่นคือที่ของเขาเขาใช้มากแล้วก็เล่นหูเล่นตามีความน่ารักไอ้ท่าแบบเด้งเด้งอันนั้นน่ะ
เขาชายมาก อืม จริง เด้ง แมนก้นกระดก
คือยกกล้องรอพอรู้ว่ามึงเด้งทุกรอบคิดออกปะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่ารักน่ารักมากๆแล้วก็ยิ่งมีโอกาสได้ร่วมงานกัน
<laughs> ใช่ ใช่ เคซี่เลิฟ อืม โอ้โห
คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเรากับไม้พอให้ทำงานแล้วแบบได้เริ่มลงลึกก็แน่นอนว่าเราเป็นสายของการ
ทำงาน ใช่ สาย
support
สปอร์ต
คนที่เราชอบ
<laughs> ใช่
ซึ่งทุกครั้งที่มีโอกาสปุ๊บยายไม้ก็ไม่รอช้า
ค่ะ PROXIE อันวงแรกเท่านั้นทุกคน
ต้องมี PROXIE เท่านั้น
PROXIE ก่อนถ้าสมมุติว่าเราต้องดู budget อะไรหลายๆอย่างนะทุกคนแต่เราก็คิวน้องด้วยที่มันว่างหรือไม่ว่างแต่เราจะเสนอไปก่อนพยายามที่สุดเท่าที่เราจะดันไหวทุกคนก็
อืม เสมอ จริง
พยายาม support คือหนึ่งคืออยากให้น้องเติบโตในเส้นทางหลากหลายที่มากกว่าแบบไปโชว์เพลงอ่ะทุกคนแล้วก็สองคือแบบ
อืมอืมอืม
มันคือการเรียกแขกเรียกจริงๆแล้วก็อยากให้น้องเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นจริงเป็นการ support
จริงคือเรารู้สึกว่าถ้าเราขายอย่างเดียวแต่น้องไม่มีความสามารถเลยเสนอลูกค้าไปลูกค้าเคยร่วมงานหนึ่งครั้งแล้วไม่มีความประทับใจมันก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกทุกคน่แต่ทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานหรือลูกค้าทุกคนที่ชูดไปไม่มีใครผิดหวังนะคะทุกคน
จริงมัน ไม่ work ใช มัน ใช่ทุกคือแบบได้รับแต่ feedback ดีๆกลับมาเราก็ดีใจกับน้องทุกครั้งอะทุกคนก็เลยแบบ
อืมจริง จริง
ครั้งต่อไปหลายๆครั้งเราก็จะพยายาม support PROXIE ในทิศทางนี้เหมือนกัน
ใช่ ซึ่งยายไม้เนี่ยเขาไม่ได้ติ่งกรแบบธรรมดาทุกคนเพราะว่าเขาแบบหนักมากเขาเคยไปร่วมงาน
จริง เคยไปร่วมงาน
เออ
fansign ถ้าจะไม่ผิดนะเป็นแฟน
อืม แล้วก็ได้ถ่ายรูปหนึ่งตอนหนึ่ง
ได้ถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งคือไปซื้ออัลบั้ม
ฟิน เออ
นี่แหละอัลบั้มนี้
อืม
แล้วได้ถ่ายหนึ่งต่อหนึ่งคือบุญวาสนามากซื้อกับพี่พี่อะชอบอองลี
อืม
เป็น main อองลีแต่ก็ keep วงนี้แหละทุกคนแต่ main หลักๆอะก็จะเป็นอองลีซื้อไปปุ๊บได้ถ่ายรูปทั้งคู่แต่คนละรอบอองลีจะอยู่รอบเช้าเราจะอยู่รอบบ่ายคือแบบนี่ไงชุดนี้ด้วยที่ไป
อืม เออใช่
ชุดนี้ที่ไปหากรมาทุกคนคือหน้าถ้าใครติดตามหรืออะไรเงี้ยก็จะเห็นใน story แหละทุกคนเรารู้สึกว่าพอเราไปเจอน้องตัวจริงอ่ะน้องมี charisma ที่แบบมากๆทุกคน
อืมยิ่งเจอยิ่งโดนตก
จริงยิ่งเจอยิ่งโดนตกเราก็ภูมิใจคือ เราได้คุยกับน้องด้วยแหละแต่ไม่ได้ยาวมากหรอกเพราะมันเป็นแค่ช็อตถ่ายรูปว่าอยากให้น้องทำอะไรเป็นยังไงบ้างน้องก็ถามว่าเป็นไงบ้างมาสบายดีไหมเดินทางมายังไงอะไรเงี้ยคุยเล็กๆน้อยๆทุกคนแต่มันก็คือเป็น
อืม อื มน่ารัก
moment ที่เราแบบประทับใจมากๆเราพยายามทุกอย่างที่ไม่ซื้อ merchandise ของ PROXIE พยายามจะดูชุดเล็บต่างๆเพราะเราอ่ะชอบแฟชั่นอยู่แล้วแล้ว วง PROXIE เองอ่ะเขาก็จะแบบมีสปอนส่งมาให้อะไรกันร้านเสื้อตัวเนี้ยคือ เหมือนเขาเคยส่งให้ PROXIE
อืม
อยู่ที่สยามแถวลีโดเราจำโซนไม่ได้แต่เราอะเดินไปแล้วเราอะพยายามหาร้านนี้มากแล้วเราไปเจอแต่ตัวเนี้ยจะเป็นพี่คิมใส่ในวันวาเลนไทน์เมื่อปีก่อนหน้านี้
อืม อ
เราไปืแล้วเราก็ไปยื่นให้ดูเพราะเราอยากได้สีชมพูเพื่อไปหากรเราก็ยื่นให้ดูว่านี้
ม
เขาเลยบอกว่าโอ้ตามมาจาก PROXIE เหรอคะหรืออะไรเงี้ยเราร้านเนี้ยมันเป็นร้านเหมือนเขาส่งให้ PROXIE บ่อยมากทุกคนถ้าใครเป็นแฟนคลับ PROXIE ก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นร้านเนี้ยทุกคนก็
อื ม ครับ
เราก็พยายาม support ทุกอย่างเท่าที่เราทำได้อะทุกคนจริง
โอ้ยน่ารักอ่ะ อืม ซึ่งแน่นอนพอน้องกรปล่อยโซโล่
เราก็ซื้อ
ยายไม้ฟังทุกวัน
ฟังปั่นปั่นวิว
Someone Someday น่าจะ100,000เป็นของมึงแหละวิว
<laughs> คือมากกว่าแสนอีกทุกคนฟังฟังทุกคน
ทุกวัน ทุกคน call ไลน์หาไม้คือเพลง Someone Someday ค่ะ
เพลง Someone Someday ใช่ทุกคน
แล้วทุกครั้งก็คือกูไม่ได้อยากให้มึงรีบรับนะแต่กูอยากฟังเพลงเออ
ก็อย่ามา เข้าใจ
Someone ของเธอ Someday เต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 อีไม้รับละ
คือแบบปั่นวิวสุดทุกคนุ
ส ด
แชร์ story ก็ Someone Someday อยู่แบบนั้นเกือบเดือนนะทุกคนลงอะไรก็ Someone Someday อยู่งั้น
ๆจริง แล้วเพลงมันเหมาะกับน้องมากเลย่เนาะ
ใช ทุกคนคือแบบ ภูมิใจแหละอย่างที่ทุกคนรู้แหละกรมันมีความสามารถมากๆอ่ะทุกคนในดนตรี
อืม
part นั้นกรก็เป็นคนคิดส่วนหนึ่งไปคนเป็นเหมือนช่วยคิดอะไรส่วนหนึ่งแล้วก็แบบมีความเป็นกรมากๆเลยอ่ะใน
อืมอืมอืม
MV นั้นอ่ะเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นภาพโปรโมทหรือ MV ต่างๆมันคือกรอ่ะ
อืม
ไลฟ์สไตล์เพลงที่แบบ คนอาจจะเข้าไม่ถึงในช่วงแรกๆที่ฟังแล้ว ยังไงแต่มันคือพอฟังไปก็คือกร PROXIE อ่ะทุกคน
อืมแต่เราว่าเป็นเพลงที่สามารถฟังซ้ำได้ทุกเทศกาลทุก
ใช่
moment
จริง
ไม่ว่าเราจะ มีความสุขอยู่ไหมหรือแบบมีความรักหรือเปล่าหรืออะไรฉันว่ามันเพลงเชิงบวกมาก
อืม ใช
แล้วเพลงที่ฟังตอนทำงานบ่อยๆทุกคนแล้วเราชอบมากเออ
่ นี่เป็นเพลงแบบฟังแล้วผ่อนคลายไม่ได้หนักหนาเกินไป
จริง ฉันว่าแบบหนึ่งในเพลงโซโล่ของ PROXIE ที่ชอบมากๆก็คือเพลงก่อน
ใช่ จริงแล้วคือ
พอฟังได้บ่อยแล้วก็เป็นหนึ่งในเพลงที่ประสบความสำเร็จมากจริงๆอ่ะ
ความสำเร็จมากๆทุกคน
ดีใจกับน้อง
แบบ
อืม
challenge ช่วงนั้นก็แตกแตนมากๆทุกคนคือแบบดีใจกับน้องจริงๆน้องก็คงแบบดีใจใน part นั้นของน้องจริงๆแหละ
แตก แตกแตน เนาะเขาตั้งใจ
เพราะก่อนที่เขาจะออกโซโล่อะถ้าเป็นแฟนคลับ PROXIE เองนะเขาก็เคยแต่งเพลง Stop ที่เขาแต่งร้องคนเดียวนี่แหละแต่ทางค่ายอ่ะเอามา
อืม
arrange ใหม่ที่ให้มันเหมาะสำหรับ6คนก็เป็นกรที่แต่งอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเพลงนั้นก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราชอบมากๆเหมือนกันนางฟ้าจำแลงคนนี้
อืม ครับ
<laughs> จริงเราก็เลยรู้สึกว่ากรแม่งมันมีความสามารถมากๆอ่ะทุกคนไม่ว่าจะ part ไหนจริงๆใช่
เล่นดนตรีได้ร้องได้เต้นได้
เรียนเก่ง
perform ได้แสดงได้
จริงเป็นวิทยากรมาแล้วด้วย
ได้ทุกอย่างเธอ
จริงคือ
พร้อม
พร้อมใช้
มาทำความรู้จักกันเถอะ
มากๆ จริงอยากให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับ
มาตกมาโดนตกกันเถอะ
เด็กคนนี้มากๆทุกคนตอนนี้เขาอายุ20ละเขาเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ละ
จริง
จริง
ซึ่งบอกเลยทุกคนทุกครั้งที่ไปมอเตอร์เวย์หรือไปไหนเราจะต้องแวะ
เฮเป็นธุรกิจของครอบครัวก่อนนะทุกคนเรามีแก้วขอหยิบให้หน่อย
จริงซึ่งทุกครั้งเราทำจริงๆจริงๆทุกคน
นี่ ทุกคน แบรนด์ก่อนสิแบรนด์พ่อก่อน
สนับสนุนครอบครัว
จริงสนับสนุนทั้งทุกทาง
คือสนับสนุนทุกอย่างที่อยากจะบอกก็คือ เรารู้สึกว่าเราภูมิใจ
ภูมิใจใน part นี้
เออ เรา <laughs> ที่เราทำเต็มที่แล้วอะ
<laughs> ที่เราทำได้ทุกคน อืม
อีไม้ก็คือเต็มที่มาก
เต็มที่คือพอจอดมอเตอร์เวย์บอก พี่ชอบกินกาแฟลองไหมเรากาแฟนี้ไหมเราไม่ใช่คนกาแฟจ๋าขนาดนั้นแต่เราก็กินบ้างบางทีปะปายอย่างเงี้ยทุกคนแต่มันก็มีกาแฟซองอะไรเงี้ยเราบอกเออพี่เราชิมไหมอะไรเงี้ยลองซื้อไหมเราไม่ได้
อืม อืม
support คนเดียวแต่เราแบบกระจาย
บอกทุกคน
ใช่
ให้มา support ด้วยกันก็คือ support ของทุกทางแหละ
จริง
เนาะเท่าที่จะทำได้ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่า PROXIE เองก็กำลังเติบโตขึ้นมากๆมันไม่ใช่แค่กรคนเดียวอะตอนนี้คือ
มากๆใช่ทุกคน
มันคือทั้งวง
จริงทั้ง6คนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่การพี่คิมโชกุนวิกเตอร์แล้วก็อองลีทุกคนกำลังเติบโตได้อย่างดีงามมากๆแล้วช่วงนี้ก็แบบเป็นการทำเพลงทำอัลบั้มต่อไปของเขาแหละก็
ค่ะ
support อยู่ห่างๆเหมือนตลอดทุกคน
จริงคอนใหญ่อะไรไปหมดอยู่แล้วยายไม้เขาไม่พลาด
เรา ไปหมด
moment เขาจุกอก
พลาดไปอย่างเดียวคือคอนแรกเหมือนติดธุระอะไรสักอย่างไม่ได้ไปคอนแรก คือเสียใจมากแต่พี่อ้อมไปคอนแรกพี่อ้อมก็ถ่ายมาชามก็แบบ
ใช่ พี่อ้อมไปคอนแรกแล้วคือแบบแล้วก็พูดกับไม้บอกว่าคนสองคือต้องเจอกูอยู่แล้วสรุปสลับกันทุกคนคอนสองนี่ไม่ได้ไปติดธุระซื้อบัตรแล้ว
เออเออแต่เจอธุระ ใช่ นี่ไปคอนสอง ไม่ได้ไป จริง
ขายต่อให้เพื่อนเพราะว่าติดธุระต้องกลับบ้านต่างจังหวัดด่วนนะคะซึ่งแบบมันก็เลยกลายเป็นสลับกันพี่อ้อมมาดูคอนแรกน้องไม้ได้ดูคอนสอง
ธุระจริงๆด่วน ใช่ มาดูคอนสอง
จะบอกเลยว่าแบบทุกครั้งที่ดูคอนเสิร์ต PROXIE หรือไม่ว่าจะงานอีเวนต์หรืออะไรหรือที่ได้ร่วมงานกันมาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเด็กๆน่ารัก
อืม อือหือ
มากๆเลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันเป็นพื้นที่ที่แบบ แค่อยากจะมาบอกทุกคนว่าเฮ้ยถ้า you แบบชอบใครหรืออยากจะ support ใครอยู่ผลักดันเขาไปให้เต็มที่เลยเหมือนที่มายชอบกรนี่เรารู้สึกว่า
ใช่
ยิ่งเราเจอมาแล้วก็รู้สึกเอ้ยดีใจมึงเหมือนรักทุกคนเข้าใจปะเพราะว่าแบบทุกครั้งที่เจอก็มีแต่ความประทับใจจริงๆ
อืม จริงทุกคน
ถ้าคลิปนี้ถึงกรอย่าบอกอะไรกรค่ะ
โอ้ คือ เราก็เป็น user คนหนึ่งเนาะที่ติดตามทั้งวงแหละแต่แค่เราเป็นแบบหลงรักเด็กผู้ชายคนนี้มากที่สุดอยาก support อยากให้
อยากเห็นเขาเติบโตปะ
เติบโตไปในทิศทางที่ดีไม่ว่ากรจะเลือกทางไหนเนาะในอนาคตไม่ว่าจะไปทำอาชีพหมอหรือยังอยู่ในวงการบันเทิงที่เป็นศิลปิน T-Pop อยู่เราก็พร้อมที่จะ support ทุกผลงานของกรที่ออกมา เรามันยากแหละทุกคนในวันหนึ่งที่มันต้องเลือกไม่ว่าจะทางอาชีพตัวเองหรือมันเป็นอาชีพที่เขารักทั้งสองทางอ่ะทุกคนนะตอนนี้เขาทำอยู่ทั้งสองทางพร้อมกันแต่วันใดวันหนึ่งถ้ามันต้องเลือกและก่อนเลือกที่จะไปทางใดทางหนึ่งเราก็พร้อมที่จะผลักดันเด็กผู้ชายคนนี้พร้อม support และก็อยู่ด้านหลังเสมอไม่ว่าวันไหนที่จะเจอดราม่าหรืออะไรก็ตามยังจำได้ว่าอาจจะมีแบบเราคนนี้คนหนึ่งที่แบบอยู่ด้านหลังของคุณเสมอคุณกลับมาคุณก็แบบยังเห็นเรายืนอยู่ตรงนี้แน่นอนทุกคน
จริงถูก แฟนคลับทุกคนเป็นอย่างนี้จริงนะ
อืม
คือ feel เหมือนแบบ ลมใต้ปีกเธอเข้าใจปะ
ใช่
เราอยากให้เขาบินได้สูงเท่าที่เขาอยากไปถึง
ที่สุดเท่าที่เราจะใช่
คือเราพร้อมที่จะแบบส่งเขาขึ้นไปตรงนั้นนะแต่ตราบใดที่เขายัง
อืม
happy และยัง enjoy เราหวังแค่นั้น่ว่าทุกวันที่
ใช
you ตื่นมาสิ่งนี้จะยังเป็นความสุขของคุณอยู่
ขอบคุณใช่
ถ้าตอนนี้กรทำสิ่งที่กรรักอยู่ ยัง happy มีความสุขทำมันให้เต็มที่
ปี อืม
โดยที่ไม่ต้องระแวงข้างหลังว่าจะต้องเจออุปสรรคลำบากยากเข็ญอะไรเพราะทุกคนจะผลักดันคุณขึ้นไปถึงตรงนั้นให้มัน่ไกลที่สุด
ใช
แต่ถ้าวันหนึ่งอย่างที่น้องไม้ว่า
เหนื่อยเลย
ถ้าวันหนึ่งกรต้องไปโฟกัสในหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่อยากที่จะโฟกัส
อย่างชีวิตให้ ใช่
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยจริง
จริงไม่เป็นไรเลย ถือว่าแบบในตอนนี้เรารู้สึกว่าเราดีใจที่ you อยู่ตรงนี้ให้พวกเรารักเนาะ
ๆใช่ ยังมีช่องทางที่เรายังเห็นเขาบ้างใช่
ให้เราได้เห็นเขาอยู่บนเวทีเพราะเรารู้สึกว่าเขาเหมาะกับเวที
จริงๆจริง
มาก ๆ แล้วก็ชายมาก ๆ อย่างที่น้องไม้ว่า คือกรณ์เป็นเด็กที่มีเสน่ห์มากทุกคนจริงอยู่ว่าเวลา
มาก
you อาจจะโดนเขาตกจากรูปรูปหนึ่งหรือแบบ
ๆอืม คลิปหนึ่ง
อะไรบางอย่าง แต่อยากให้ทุกคนมาเจอตัวจริง
จริง
แล้วมาดู perform แค่ครั้งเดียวรับประกัน
เดียว
กล้องเธอจะไหลไปแบบเนี้ย
จริงไหลไปทั่วจริงๆทุกคน
เออน่ารักน่ารักมากมีเสน่ห์มากมาก
คือ น้องมีเสน่ห์มากใน part การทำคอนเสิร์ตหรือการ on stage เหมือนเขาชอบในเสียงดนตรีแหละไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีหรือการร้อ่งอะไรต่างๆอ่ะ
ใช
แต่เราก็เชื่อว่าถ้าสมมุติใน part การงานอาชีพที่เป็นหมอถ้าวันใดวันหนึ่งที่เขาต้องไปบรรจุเป็นหมอเลยก็ตามเราก็คิดว่าเขาก็จะทำได้ดีเหมือนกันเพราะ
อืม
passion เขาก็แรงสูงอยู่เหมือนกันในการที่จะเป็นหมอทุกคน
อืม จริง เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราไม่มาปะปะปีปี
จริง
ยายไม้เขาสั่งโซโล่มานานชาติหนึ่งละ
ไม่ได้ไม่ได้แกะ
เพิ่งมาถึง
ใช่มันเป็นการ pre-order แหละทุกคน
โซโล่ก่อน เดี๋ยวเรามาแกะไปด้วยกัน เคลียร์เฟรมก่อน เดี๋ยวเรามาแกะไปด้วยกันนะคะทุกคน
Solo Someone Someday แหละทุกคน
เยอะแยะมากมายไปหมด
ที่ตอนนี้ยอดวิวแบบประมาณ6 ล้านแล้วทุกคนเราก็ยังฟังอยู่ณปัจจุบัน
เออ น่ารักเนาะ ใส่ทุกอย่างสีชมพูมาเลยนะจ๊ะวันนี้
อืม
ซึ่งพอก่อนชอบสีชมพูไม้ก็ชอบสีชมพูไปด้วยเลยปะหรือก่อนหน้านี้ก็ชอบสีชมพูอยู่แล้ว
คือไม้เกิดวันอังคารด้วยโดยปกติแล้วแล้วทีเนี้ยพอ
ตอนนี้ทุกอย่างของอีไม้เป็นสีชมพูทั้งหมด
สีชมพูหมดเลยทุกคน
จริงๆเธอ
พอไม้เกิดวันอังคารด้วยไม้ชอบสีชมพูเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแล้วแบบบังเอิญมันคือความบังเอิญมากๆที่แบบ character ตัวก่อนเป็นสีชมพู
เป็นสีชมพูเนาะ
แต่น้องบับเบิลกรนะ คือเป็นกรวาดเองคือแบบเลิศมาก
นี่อยู่นี่ น่ารัก ซึ่งก็พี่ติ๊กฟังด้วยนะคะ เพราะว่าแท่งไฟเพิ่งได้ใช้ไปแค่คอนเดียว
จริงเขา
มันจะเกินไป มันจะไม่คุ้มไง เพราะฉะนั้นก็จัดคอนต่อได้เลย
ใช
รับฟัง่ด้วย โอเค ตามนี้
นี่ทุกคน
อุ้ยน่ารัก
ปก ก็คือจะเป็นเสื้อกรแหละ
ครับ
ที่นี่เนาะแล้วข้างหลังก็จะเขียนว่า someone someday
มันต้องลุ้นการ์ดอะไรเหมือนบั้มเกาหลี
เหมือนมีใช่เหมือนมีการ์ด
ปะ เริ่มเลย ตื่นเต้นอะ
อืม
เธออย่าแอบดูก่อนนะ นี่เธอคว่ำก่อน เธอคว่ำก่อน เดี๋ยวฉันจะส่งไปให้ฉันเช็คก่อน
คือมีสติกเกอร์นะทุกคน
อุ้ยอันนี้มันน่าจะเป็นแบบ ไม่ต้องลุ้นนะเดานะอันเนี้ย
อุ้ยแล้วก็มีแบบตุ๊กตากระดาษที่แบบสมัยใหม่
อุ้ยน่ารักมาก
มีโปสเตอร์กร
อันเนี้ยน่าจะเป็นกรยกเซต
อืม
น่าจะไม่ต้องลุ้นอันนี้ค่อยลุ้น
นะ เป็น
หล่อ
หนุ่มบราทุกคน
เฮ้ยเกินไปปะแก แกหมอกรเขาเกินไปปะ
หล่อมาก อันนี้ถือกีตาร์นะครับภาพ
น่ารักเนาะ
โปรโมทต่างๆที่เขานี่
ภาพโปรโมทต่างๆ
โอ้ กรกับกล้องฟิล์มมาดีมากทุกคน
เออ
นี่
กรกับลุคประมาณเนี้ย ไว้ย้อนๆหน่อยอ่ะ
เออใช่
ดี
คือกรมันแบบนี่แล้วก็เป็นคุณหมอ น่ารักว่ะทุกคนแม่ง
อันนี้น่าจะลุ้นนะ
เออมันคืออะไรไม่เราลืมไปแล้วว่าปกติมาการ์ดนี่แหละไม่แน่ใจว่ามันจะได้เหมือนกันไหม
ฉันว่ามันเป็นการ์ด เธอชูให้กล้องก่อน
โตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday โอ้
ว้ายน่ารัก อุ้ยแล้วมันจะเป็นการ์ดเซลฟี่อันหนึ่งหรือเปล่า มันจะเป็นเหมือนเกาหลีหรือเปล่า ฉันก็ไม่แน่ใจ อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก
มืออันนี้น่ารักมากทุกคน
ขาดแว่นโลกคงเบลอขาดเธอโลกคงพัง
ว้ายการ์ดเซลฟี่เห็นไหมน่ารัก ชุดหมอนี่ ชุดหมอ เฮ้ยมันน่ารักมากเลยเนาะ
โอ้ยน่ารักมากอะมีแค่นี้หรอ
ใช่หมดแล้วอะ ทุกคนน่ารักมากเลยอะดูดิ
คนน่ารักมาก คือโซโล่นี้
แก รอวันที่เขาอายุ30อะ แล้วแกคิดว่าแกจะอยู่ไหวปะ
จะอยู่ไหวไหม
20ยังขนาดนี้
daddy อ่ะทุกคน
เด็กสมัยนี้มันเกินเรื่องไปไกลมากเลยวะ
จริง
ดีมากเลยอ่ะทุกคนนั่นแหละใครที่แบบ
ดีมากทุกคน
support PROXIE เหมือนกันเป็น user เหมือนกันหลงมาดูคลิปนี้นะคะ
ใช่
ก็มาเมามอยพูดคุยกันได้ว่าแบบชอบใครหรือว่าเป็นเมนน้องกรเหมือนกันนัดเจอกันตามงานได้
ฝากด้ว ย อืม
เพราะว่าแบบ
ได้จริงๆ
นี่แต่งตัวใหญ่ตลอดเนาะเวลาไปคอนอะ
ใช่ถ้าไปคอนเสิร์ต PROXIE ก็คือสีชมพูมาก่อนเลยพี่อ้อมก็จะม่วง
รอบก่อนชมพูม่วง
<laughs> ม่วงใช่
พอเลือกไม่ได้ ฉันใส่ชมพูตัวนี้แหละ แล้วฉันข้างนอกฉันคุมม่วง
เออ อืม
ม่วงแบบม่วง ฉันจำได้ว่าแบบ
จริง
ทำไมต้องเลือกในเมื่อเรามีเมนสองคน
อันนี้โทรศัพท์ใหม่ <laughs> โทรศัพท์พี่อ้อมหน่อย
ก็ยังเป็นกร
ก่อนทุกอย่างเป็นก่อนหมดทุกคน
ทุกอย่างเป็นกรจริงๆทุกคนนั่นแหละ
คือแบบอยาก support เด็กคนนี้แหละทุกคนมันทุกคนคงรู้แหละว่าการเป็นติ่งอ่ะมันแค่นี้จริงๆทุกคนไม่ต้องอะไรมากเลยแค่แบบ เรา support คนที่เราชื่นชอบไปในจุดสูงสุดอย่างที่พี่อ้อมบอกแค่นั้นพอ
เนาะ จริงๆ ก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเป็นกำลังใจให้ตรงนี้เสมอนะคะ
ใช่ทุกคน
ให้ทางกรแล้วก็ตัว PROXIE ทางวงด้วย
อืมจริง
หวังว่าทั้ง6คนจะจับมือพาวงไปกันไกลๆ
ใช
ประสบความสำเร็จแบบไปแบบ
่
ทั่วโลกเลยทุกคน
ทั่วโลกให้เป็นคนให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นทุกคน
เนาะ จริงผลักดันให้ T-Pop ไปได้ไกลๆนะ เพราะว่าทุกคนมี
จริง
potential มากๆ
ก็ฝากด้วยฝากซิงเกิลล่าสุดของ PROXIE ด้วยพรุ่งนี้เพื่อนกันได้ไหมทำ
ใช่ครับ
reaction ไปแล้วก็ไปติดตามได้ด้วยแล้วก็ไปปั่นวิวให้น้องๆใช
ใช่ครับ ช่องไม้ไม้ก็ทำนะ เดี๋ยวขึ้นช่องน้องไม้ให้ตามไป่ตามช่องนู้นได้นะคะ ช่องไม้ทำ PROXIE หลายเพลงไปตามดูได้นะคะวัดว่าเองก็ทำเหมือนกันทุกคนก็ไป
ใช่ อืม
search ดูได้นะคะ
support ได้ทุกคน
ใช่ฝากด้วยทุกคนแล้วครั้งหน้าเราจะมาอวยเมนคนไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากด้วย ฝากด้วยคร
เจัอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย ไป support เด็กๆได้นะ